どうですか？
綺麗、落ち着く。心がジャイアン、ジャイアン。
อากาศดี ตอนนี้นะกำลังจะไปสวน hamarikyugarden อันนี้เขามีให้ยืมร่มด้วยนะคะ ว้าว เอ๊ะ
あ、合ってるよ。
ซื้อตั๋วมาแล้วค่ะ ค่าเข้าคนละสามร้อยนะคะ 水上橋もここが行きたいね。สวย
なんかいいね。ビルと
うん。
自然が一緒。
そう。
はいはい。はいはい。
สวยมาก
めっちゃ綺麗やね。
今、少し。
してる。
すごい綺麗。
ね。
เช็คว่ามันดีนะ แบบมาเที่ยวโตเกียวใช่ไหม ไม่ใช่มีแต่ช้อปปิ้ง คาเฟ่
うん。
แบบได้มาเดินดูธรรมชาติเขียวๆแบบสวนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็น center เป็น park ที่อยู่ใน center of โตเกียวอะไรแบบเนี้ย เนาะฮิโร่
あ、俺に話しかけてる。
อืม นี่นะคะร้าน Tea House ที่บอกนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทานนะคะ มาไม่ทัน คือบรรยากาศดีมากเวอร์ จิบชาแล้วก็นั่งชมสวน อืม สวนคือใหญ่มาก เดินแล้วก็งง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> 左右
あそこはなんかある。
あー、ベイのところじゃない？
あ、ベイね。
そうそうそう。เหมือนกับว่าตรงนี้จะมีท่าเรือมาจอดจากที่เขาแหละนั่งล่องเรือจากอาซากุสะมาลงด้วยนะคะあるんじゃない？あそ、あの、浅草から船でここまで。
ああ、海岸考えた。すごいじゃない。そうそうだ。
あそこじゃん。アトレ。
ああ、
多分。
そうね。いや、ここから撮った。
めっちゃ近い。เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันตรงห้างฝั่งนู้นนะคะ
綺麗。うーん。
<laughs> あ、映してる。สวยมาก อุ้ยอุ้ยเซมิเซมิเซมิちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。
ええ何何
ตอนนี้นะ ตอนนี้นะทุกคน เซมิจักรจันทร์มันเกาะที่กระเป๋าฮีโร่
どこ？
後ろ、えっと、ロックパックの後ろ。
うん。
見て。
取って。
取って、いやー、怖いんだけど、ヒロは自分でカバン下ろして、
うん。
で、うわー怖い。ก็เดี๋ยวสวนปิดห้าโมงนะคะ ต่อจากนี้เดี๋ยวจะไปเดินอาโตเล่ น่าจะเป็นห้างใหม่มั้งไม่แน่ใจเหมือนแบบเห็นในพวก advertisement เยอะ ชื่ออาโตเล่นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อยู่ไม่ไกลจากนี้ ไป ถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าเรานี่เอง ห้างอาโตเล่ที่นี่เปิดตอนวันที่เจ็ดเดือนสิงหานะคะ สาม階までか
うーん。
มีถึงชั้นสามนะคะ ข้างในสวยมาก เหมือนแบบ高級感เลย
そうね。Keep distance. おー。
暑いから先にデパートしよう。
暑い。
เหมือนแบบอยู่ในโรงแรม
うん。
ฮิโร่หิวแล้ว <laughs> จากตรงนี้เห็นสกายทรีด้วยนะคะ แต่ว่าโดนต้นไม้บัง เลยเห็นแค่ยอดนิดเดียว ฮิโร่หายไปไหนแล้ว <laughs> กำลังหาของกินอยู่แน่เลย ซื้ออะไรมาคะ
バーガー買いました。普通のハンバーガー。
見して。
中は、うん、こんな感じ。なんかサワークリームみたいなの入ってる。
おー、美味しそう。でも野菜ない、入ってないね。
野菜は入ってない。でもマックのハンバーガーと違うからね。
これいくら？
これにひゃくきゅうじゅうえん。
安っ。
安くない？なんか結構ちゃんと作ってくれる。
うん。
いただきます。
อร่อยไหม
あべ、めっちゃうまい。おいしい。
何のブランド？何のお店？ The Third Burger。
うん。
うーん、聞いたことない。
いい。
เป็นครั้งแรกนะคะที่มาเห็นท่าเรือนะคะ terminal ที่แบบนั่งข้ามเกาะไปเกาะอื่นนะคะ สวยมากไม่เคยมาเลย ข้างบนเป็นจุดชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกัน โอเค เป็นยังไงกันบ้างทุกๆคนวันนี้นะคะ แนะนำไปทั้งหมด สาม ที่นะคะ ที่แรกก็คือ Hamarikyu Garden นะคะ ที่สองก็คือ atre Takeshiba นะคะ ก็คือเหมือนแบบทานข้าวกาแฟเบอร์เกอร์แบบชมวิวถ่ายรูปนั่งพักนะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายก็คือที่นี่นะคะ ท่าเรือ Takeshiba pier นะคะ เป็นท่าเรือที่สามารถนั่งเรือข้ามเกาะไปเกาะนู่นเกาะนี่ได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะ แล้วเกิดถ้ามาโตเกียวรอบหน้านะคะ ถ้าใครสนใจมาเดินตามรอยนะคะ ก็อย่าลืมมากันนะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ